สวัสดีครับ PrePlay นะครับ พีเพจะมารีวิวแชร์ประสบการณ์หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว POCO M7 Pro 5G กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Xiaomi และ POCO นะครับ ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มานะผมกับราคา 4,444 บาท แถมตัว Redmi Buds 5 Pro ด้วยหูฟังนะครับ ซึ่งจากราคาเต็มคือ 7,999 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดในการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามนี้พี่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามนี้พี่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ เพราะพี่ก็กดสั่งซื้อมาที่ใต้คลิปนี้กับราคา 4,444 บาท ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากกับตัวสเปค แล้วก็ราคาถือว่าโคตรคุ้มจริงผมมาดูว่าตัวนี้ในการดีไซน์เป็นอย่างไรบ้าง หลังจากพี่ทำการใช้งานมานะครับ นี่ให้ดูก่อนว่าตัวเครื่องในการดีไซน์ตั้งแต่ตัวโมดูลกล้อง ถือว่าทำออกมามีความสวยงามจริงครับ กล้องหลังให้มาเลนส์ของตัว Sony นะครับผม IMX 882 กล้องจะมีการสั่น OIS หรือว่าการสั่นที่ใช้ตัวฮาร์ดแวร์ แล้วก็ EIS ให้เรามาถือว่าครบจริงครับ คุ้มมากกับงบ rate ไม่เกิน 5,000 ถ้ามีของนะกับงบ rate 5,000 มวลพี่ก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับผมตัวนี้แถม support ขึ้น 5G ด้วยผมถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงนะครับนี่อันนี้บริเวณด้านบนของตัวเครื่องก็คือให้มาดีมากลำโพง 2 ตัว Dolby Atmos นะครับผมตัวนี้พร้อมด้วย IR หรือว่า Remote Control ให้เรามาในการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับนี่ มีรูหูฟัง 3.5 สีสันของตัวเครื่องในการเก็บ detail ก็ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมตัวฝาหลังเลยถือว่าทำออกมามีความพรีเมียมจริงครับ มีพอร์ต Type C ให้เรามาถือว่าดีจริงครับ และพอร์ต Type C รองรับในการ fast charge สูงสุด 45 วัตต์ อุปกรณ์ในกล่องมีให้เราครบเลย มีหัวชาร์จ สายชาร์จ มีเคสด้วยนะครับผมตัวนี้เนาะซึ่งบอกว่าให้มาดีจริงครับ นี่ด้านข้างมีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงผมนี้ แล้วก็รองรับเครือข่ายคลื่น 5G 2 ซิม กับตัวนี้ CPU ให้มาแรงจริงครับ กับเจ้าตัว CPU จากค่าย MediaTek คือ Dimensity ผม 7025 Ultra ซึ่งบอกว่าในการใช้งานจริงตัวนี้ประมวลผลข้อมูลก็ถือว่าประมวลผลเร็วจริง สามารถทำการปลดล็อกในการสแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอของตัวเครื่องได้ ก็ถือว่าเร็วจริงครับตัวนี้นะ อันนี้คือดีไซน์เนาะถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงนะครับผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือปรับตัวแสงของหน้าจอ ซึ่งลำโพง 2 ตัวน่ะปรับเป็นตัวอย่างผม Big Ultra Volume ได้ 2%ถือว่าในการปรับถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยผม อันนี้หน้าจอ touch ดีจริงกับหน้าจอให้มานะครับผม 6.67 นิ้ว หน้าจอ AMOLED นะครับ touch กดมีความ smooth มาก ซึ่งพีชอบตัวหน้าจอของตัวนี้จริงนะครับผมนี่บอกเลยว่า work มาก touch ดีมาก มันมีความ smooth ในการกดในการ touch จริงครับ ใครหามือถือที่ touch และกดง่าย และมีความ smooth บอกว่าตัวนี้จบครบแน่นอนนะครับ นี่ touch ดีมาก แล้วเกรดของหน้าจอถือว่าลงตัวจริงกับกล้องหน้าให้มา 20 ล้านนะครับผมตัวนี้เนาะถือว่าเกรดหน้าจอให้มาดีพอสมควรแล้วก็เกรดของกล้องหน้าสีสันถือว่ามีความสวยงามจริงครับตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือหน้าจอขอบจอจะมีความเพียวบางผมว่าทำขอบจอออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย ซึ่งพีชอบในการสู้แสงของหน้าจอตัวนี้มาก หน้าจอให้มาในการสู้แสงคือครับผมบอกเลยว่าเยอะจริงครับ 2,100 นิน พร้อมด้วยอัตรา refresh 120 Hz touch กดถือว่ามีความ smooth จริงครับ ลื่นไหลติดนิ้วดีมากกับตัวกระจกที่มีความแข็งแรงจริงครับ หน้าจอ Gorilla Glass นะผมเวอร์ชัน5 ให้เรามาแล้วก็ตัวนี้มีการ support ในการป้องกันหรือว่าถนอมสายตาผ่านกระตัว TUV มา ซึ่งหน้าจอก็เนี่ยผม support ในการถนอมสายตาเราจริงนะผมตัวนี้นะครับนี่ ลื่นไหลอ่ะ ROM ทำออกมาได้บอกเลยว่าดีจริง ซึ่งพีอัปเดตเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดนะครับผม ณ ปัจจุบันจะเป็นตัวที่เป็น Xiaomi Hyper OS นะครับเวอร์ชัน2.0 ซึ่งพีทำการใช้งานอีกเครื่องมารู้สึกว่าตัวนี้ Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน2ถือว่าทำออกมาได้ดีมากแนะนำว่าถ้าใครแกะกล่องมาหรือว่าใช้งาน พี่รู้สึกว่าเวอร์ชัน1 กับเวอร์ชัน2 ถือว่าแนะนำว่าให้อัปเดตเวอร์ชัน2 นะ ตัวนี้บอกเลยว่า work ครับนี่แต่พี่อะชอบกับเวอร์ชันนี้อยู่พี่เลยใช้งานอยู่นะครับ เดี๋ยวอนาคตพี่จะมาอัปเดตว่าเวอร์ชัน2 เป็นยังไงบ้างหลังจากที่พี่ทำการอัปเดตนะครับ แต่ก็ถือว่าตัวนี้ดีจริงครับ คืออัปเดต Android 15 ได้ ปัจจุบันพี่ทำการใช้งานอยู่ก็คือ Android 14 นะครับ แต่ส่วนตัวคือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากหรอกกับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือความลื่นไหลนะดีจริงนะ อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่คือ Xiaomi เนี่ยเป็นมือถือแบรนด์แรกเลยที่อัปเดตซอฟต์แวร์ Android 15 ได้ก่อนเพื่อนนะผม แล้วก็อนาคตตัวนี้ก็จะสามารถอัปเดตเป็นตัว Android 16นะครับผมได้นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ นี่อันนี้คือตั้งค่าตัว Wi-Fi ก็ตั้งค่าได้ง่าย Support Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 นะครับผมตัวนี้ แล้วก็สามารถทำการใช้งานในการ Support ที่เป็นเครือข่าย 5G ก็เป็นที่ผมแชร์ Hotspot ให้กับอุปกรณ์อื่นก็แชร์ได้อย่างง่ายเลยจริงนะครับ นี่พี่ รู้สึกว่ามันตั้งค่าง่ายมากนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ในการจัดการอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อก็ถือว่าเพียงพอ แล้วก็มีฟังก์ชันในการเชื่อมต่อ NFC แล้วก็มีตัว Xiaomi Share ให้เราด้วยนะครับ เพราะถือว่าฟังก์ชันครบเยอะแยะมากมายจริงครับ มีการตั้งค่าหมวดธีมมืดธีมสว่างนะครับ ผมตัวนี้ก็มีให้เรามาเพียบพร้อมนะครับ นี่แล้วก็ตั้งค่าตัวอัตรา refresh ของหน้าจอปรับเป็น 60 ปรับเป็น 120 เฮิรตซ์นะครับ ในการตั้งค่าเสียงแล้วก็ปรับ Equalizer ทำการปรับเพิ่มเติมจากตัวเดิมได้นะครับ เช่น P ปรับเป็นลำโพง Dolby Atmos ก็ปรับเป็นปรับแต่งเป็นร็อกเป็นแจ๊สเป็นป๊อปเป็นคลาสสิกฮิปฮอปเป็นบลูส์เป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นเมทัลซึ่งบอกว่าเสียงตัวนี้เสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าดีพอสมควรเลยกับคุณภาพตัวนี้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เสียงต่างๆก็มีให้เราเยอะแยะมากมายในการปรับนะครับ แล้วก็สามารถทำการปลดล็อกในการสแกนใบหน้า หรือว่าทำการปลดล็อกโดยการที่สแกนลายนิ้วมือบริเวณหน้าจอของตัวเครื่อง ตัวนี้ก็มีคุณสมบัติให้เรามาเยอะจริง แล้วก็มีเอฟเฟกต์ในการปลดล็อกนะครับ นี่พี่ชอบมากกับตัวเอฟเฟกต์ซึ่งมีให้เราเยอะจริง เช่นพี่ทำการเปลี่ยนตัวเอฟเฟกต์ผมครับ ก็จะแตะปุ๊บดูโคตรสวยแล้วก็ปลดล็อกถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมตัว Xiaomi โคลนแอปได้สามารถย่อขยายหน้าต่างได้ตัวนี้ถือว่าคุณสมบัติให้เรามาเพียบพร้อมนะครับนี่ ใช้งานง่ายนะครับ ผมก็ถือว่ามีความ smooth ต่างๆแต่ผมพี่รู้สึกว่าใช้งานแบบโอเคอ่ะมันลื่นมันมีความเลื่อนไหลนี่ผมย่อขยายหน้าต่างตัวนี้ก็ทำการใช้งานกับคุณสมบัติย่อขยายหน้าต่างก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยในการย่อขยายนะครับนี่อันนี้คือลำโพง คือบอกเลยว่าลำโพงให้มา 2 ตัวเสียงมีความกระหึ่มจริงครับ
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go.
เห็นว่าเสียงคือดีจริงครับ เสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าดีพอสมควรแล้วผมตัวนี้นะครับนี่ย่อขยายหน้าต่างได้ปรับไปเป็นบนล่างของตัวเอฟเฟกต์เนี่ยผมปรับง่ายจริงผมตัวนี้นะครับนี่ความลื่นไหลถือว่าสุดยอดจริงแล้วก็คุณสมบัติของกล้อง หลังจากพี่ทำการไปใช้งานตัวกล้องมา รู้สึกว่า UI ของตัวกล้องใช้งานง่ายมากนะครับผมตัวนี้ก็จะมีในการใช้งานตัวเอกสารกล้อง 50 ล้านวิดีโอให้เราซึ่งสีสันของกล้องก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวพอสมควรเลย มีภาพบุคคล มีกลางคืน มีเพิ่มเติมบอกว่าหมวดต่างๆของตัวกล้อง ซึ่งไม่แพ้กับตัว POCO X7 หรือว่า POCO F7 แล้วก็ POCO F8 ที่เปิดตัวปัจจุบันถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ กับตัวนี้นะครับนี่คุณสมบัติถือว่าลงตัวนะสับพีนะครับ ดูดีแล้วก็ดูน่าใช้งานพอสมควรเลยนะครับ อันนี้คือความลื่นไหลนะครับ ก็ถือว่ามีความ smooth และมีความลื่นไหลพอสมควรเลยผม หลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวกล้องมา รู้สึกว่า happy กับตัวกล้องตัวนี้จริงครับ ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะครับนี่ อันนี้กล้อง อันนี้พีผมจะขอถ่ายตัวกล้องหน้านะครับ ซึ่งพีรู้สึกว่าพีชอบมาก กล้องถือว่ากล้องหน้าดีอ่ะ 20 ล้านถือว่าเป็นกล้องหน้าที่ perfect มากกับมือถือตัวนี้นะครับ แล้วก็ CPU สับพี Dimensity 7025 Ultra เล่นเกมทุกเกมปรับสูงสุดก็ถือว่าสบายหายห่วง ROV สูงสุด 60 เฟรม ลื่นจริงครับ Free Fire สูงสุดสบาย PUBG สูงสุดสบาย เกม Genshin Impact กลางๆ ต่ำๆ ก็ถือว่าสบาย แล้วก็ Support Application ตัวนี้ในการใช้งานธนาคารก็ Support ได้อย่างง่ายและจริงผม ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พีให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยแน่นอนสำหรับนี้ขอบคุณครับ